ในขณะนี้นะครับโอเคตอนนี้เขางัดกุญแจครับเพื่อจะทำการปล้นชิงทรัพย์เลยนะฮะ ชุมนุมเกิดตีกันแบบว่าแบบ ไม่เข้าที่ไม่เข้าทางฮะดูด้านขวาก่อนนะครับ ดูด้านขวาฮะ โอเคนะฮะ ตีกันยังโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย นี่ตีกันอย่างสะทกสะท้านนะฮะ ไม่รู้ตีกันทำไมไม่รู้นะฮะ โอเคนะฮะในขณะนี้นะฮะ ยัง โอ้โห โอเคนะฮะ ปากเสียงกันแล้วตอนนี้เริ่มตีกันนะฮะ ตอนนี้เสียชีวิตละ2 คนแล้วก็บาดเจ็บ18 คนนะฮะโอ้3 คนแล้วครับโอ้โห ในขณะนี้ข้างหลังผู้ชุมนุมเยอะขนาดนะครับในตอนนี้นะครับ ซึ่งทำให้เกิดมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว3 คนแล้วครับแล้วก็บาดเจ็บอีก18 คนนะฮะซึ่งข้างหลังนี้คือผู้ชุมนุม ที่ ไหนสักที่หนึ่งนะครับ
สวยค่ะ
เลิศค่ะแม่ ขอตัดไปที่ทางข่าวสถานีกันต่อครับ